Chapter ที่ 9 Bon and Bee ฮะบอลและถั่วภารกิจ Uptown May 6 1951 นะครับ โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mafia 2 Definitive Edition กันอีกเช่นเคยนะครับผม จะเป่าไปทำไมวะ <laughs> แล้วใครก็โทรมา โอ้โห แต่เช้าครับ รับหน่อย ใครก็โทรมา ฮัลโหล เฮ้ย
Hello?
ฮัลโหล
Yeah, Vito, we got a situation here.
เฮ้ยวีโต้ เรามีงาน ด่วน
Grab a gun and meet me at the bar.
เอาปืนมาแล้วก็มา เจอกันที่บาร์
And make sure you're driving a decent set of wheels.
แล้วก็อย่าลืมขับรถแรงๆมาด้วยนะ เข้าใจไหม
All right. I'll be right there.
โอ เค เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ งานราชงาน หลวงครับ
There goes my Sunday.
เฮ้ยทำงานวันอาทิตย์งั้นเหรอ อย่าบ่นวิโต้อย่าบ่น <laughs> เพราะว่าเราก็ทำเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราก็ทำเหมือนกันยังไงล่ะวิโต้ เพราะฉะนั้นนะ เราใส่แจ็คเก็ตไปเหมือนเดิมแล้วกัน นี่แจ็คเก็ตสีขาวครับ ครั้งที่แล้วใส่แจ็คเก็ตสีดำไปนะ อะไรวะ เหมือนมีใครมาเคาะประตูอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
Open up, police.
เปิดประตูนี่ตำรวจอ้าว FBI ที่เขาตามหาอยู่ปะ เนี่ย
Listen, we know you're in there.
โอ้โห นี่ครับ ไม่ว่าประเทศไหนนะครับ
This is the police.
อำนาจนะ ครับ
Open up.
เขาตามจนเจอหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ตำรวจเปิดเดี๋ยว นี้
Just want to ask you some questions.
มีบางอย่างจะถามนิดเดียวเอง กูว่าแล้วเนี่ย ไปโดนแน่นอนครับ โดนพาตัวไปปรับทัศนะนะครับ <laughs> ไม่พูดแล้วกันนะ เดี๋ยวจะบินเอา โอเค เอ้ย แล้วนี่บีบตรงบีบแต่อะไรกันล่ะ เฮ้ย โอเคมา เราต้องไปหาเอ็ดดี้ครับ อย่าลืมเอารถแรงๆเหรอ จัดให้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่เคยขับรถคันเมื่อกี้เลยปะเดี๋ยว อยู่ไหนนะ นี่ไงเบนซ์เราอยู่นี่ครับ แต่เราไม่เคยขับคันนี้เลยคุณผู้ชม นี่คันนี้ก็แรงอยู่นะ แรง3เท่าเหมือนกัน เป็นรถแข่งนะ น่าจะเป็นรถแข่ง
What are you, fucking blind?
โอเค ขับรถอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกรถมางี้เลยเหรอ โอ้โห น่าเกลียด น่าเกลียดนี่ โชว์ ตบเกียร์ไปนิดเดียวครับ แซงเลย ไชน่าทาวน์ เกสอัปเปอร์ โอเค เราต้องเลี้ยวไปไชน่าทาวน์ใช่ปะโอเค ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะว่าช่วงนี้คือผมมีติดสอบนิดหน่อยนะ แล้วก็เป็นธุระส่วนตัวนะครับ ก็เลยอาจจะลงคลิปช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือช่วงนี้มันยังไม่นิ่งอ่ะ แล้วก็แบบว่ามีงานเข้ามาอีกก็เลย ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่เดี๋ยวจะกลับมาทำแล้วนะครับ กำลังจัดตารางเวลาให้มันแบบว่าให้มันแน่นอนอ่ะ เพราะตอนนี้แบบว่างานโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ โอเคไม่เป็นไร เราเข้าไปหาเฟดดี้กันเลยเดี๋ยวครับ
Morning, Eddie.
สวัสดีเอ็ดดี้
Hey, Vito.
ไงวีโต้
I'd like to introduce you to somebody.
มีคนจะแนะนำให้รู้จักเนี่ย
Vito,
โอ้
this is Carlo Falcone.
วีโต้นี่คือคุณคาร์โลฟาลคอน
Pleasure to meet you, Mr. Falcone.
ยินดีที่ได้เจอครับคุณฟาลคอนวีโต้
Vito?
So, Vito,
แล้ว
how do you feel about Alberto Clemente and Luca Gurino?
นี่ นายรู้สึกยังไงมั่ง เกี่ยวกับ อาบันโตคาบันเต้แล้วก็ลูก้ากาลิโนก็เอาตรงๆแล้วนะครับคุณฟอลคอน
Well, honestly, Mr. Falcone, the way I see it, those assholes tried to steal 5,000 bucks from me and then left me to rot in jail.
ผมเห็น 2 คนนี้เป็นเหมือนคนที่พยายามจะขโมย เงิน 5,000 ดอลลาร์
That's good,
แล้วก็ทิ้ง ผมให้ตายในคุก
because the two of them are planning to make a move on us.
ดีเพราะว่า2คนนั้นมีแผนตลบหลังเรา
So it looks like we're going to have to do something
ก็เลยอยากที่จะรู้ว่า
before they do something.
เราต้องทำอะไรก่อนที่มันจะทำอะไร
Eddie will tell you the rest.
เอ็ดดี้จะแจกแจงงานคุณให้ คุณเอง
I'm sure you won't let me down.
ผมแน่ใจว่าคุณจะไม่ทำให้ผม
Goodbye, Mr. Falcone.
ผิดหวัง
Nice to meet you, Vito.
ยินดีที่รู้จักครับคุณ ชื่ออะไรวะฟอล คอน
What the hell's going on?
ยินดีที่รู้จักวิโต้
A car with three of our guys in it disappeared last night,
มีอะไรเหรอ รถของเรา
and word around town is that Luca might have had something to do with it.
มี คนของเรา 3คน หายตัวไปในเมื่อคืน
Who's missing?
ใครหายไปครับ
Harvey Beans and the two guys who were supposed to be protecting him, Tony Balls and Frankie the Mick.
ฮา วิบิน แล้วก็ อีก 2คน เป็นบอดี้การ์ด โทนี่บอลและแฟรงกี้เดอะมิก
Yeah. Beans is Carlo's accountant.
บีนอ่ะเป็นสมุหบัญชีของฟอลคอน
If he talks,
ถ้าเขาพูดอะไร
we're all fucked.
พวกเราจะจบ
What do you need me to do?
แล้วจะให้ผมทำอะไรครับ
I need you to wait for him in front of Freddy's and follow him to find out if he's involved.
ต้องการให้นาย เนี่ยไปรอที่หน้าร้าน เฟดดี้และตามหาดู ว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องไหม
And then? If you find out that he had anything to do with this, you whack the bastard.
ถ้าเจอว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่นิดแล้วก็เก็บมัน เลย
And if any of our guys is still alive, try and rescue him.
แล้วก็ ถ้าพวกของเรายังมีชีวิตอยู่ ช่วยออกมา
Hopefully you can find them before they spill the beans about our operation.
หวังว่า คุณจะ พบ เจอนะว่าบีนยัง อยู่
Where do you think he'll go?
แล้ว
I got no idea.
ผมต้องไปที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
So go prepared. Make sure you've got a fast car and some firepower.
เตรียมตัวให้ พร้อม เอารถแรงๆแล้วก็ปืนมา
All right, no problem.
ด้วย เข้าใจไหมไม่เป็นปัญหา
Okay, stop by here when you're done.
ครับ โอเค
And Vito,
เรื่องนี้อย่าบอกใคร
don't tell nobody about this.
เข้าใจไหม
Got it.
จัดไป โอ้เรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว <laughs> ง่ายๆก็คือ คนของเราหายตัวไป3คนเว้ย แล้วก็ ไอ้คีเมนเต้อะคือคนที่ทำให้เราโดนจับอะครับ มันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหากัน ไป เราไปหากันเลยดีกว่า อือหือ สวย สวย ชนต้นไม้ไปทีดิ ชนต้นไม้ไป โอเค เราไปกันต่อเลยครับ นี่ตำรวจใช่ปะตำรวจนี่เราจะเร่งเครื่องครับ เอาให้โดนเลย <laughs> โอ้ย โอเค หลังจากที่เราหนีตำรวจมาได้แล้วกระโปรงหน้าหายไปแล้ว โอเค เราต้องมารอที่ตรงนี้ใช่ปะน่าจะตรงนี้นะครับ โอเค นี่ตัด cutscene แล้ว
This is Luca's car.
นั่นมันรถลูก้านี่นะ
Now, where are you, Luca?
อยู่ไหนนะไอ้ลูก้า เอานี่ไง
There you are.
โหรถมันยังสวย
Okay, here we go.
นี่รถเราเป็นหม้อน้ำ
Shouldn't get too close.
เอาละ
I gotta make sure Luca doesn't see me.
ต้อง ห้ามเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็อย่าให้ลูก้าเห็นด้วย โอเคครับ จัดไป ต้องสะกดรอยตามไปนะครับ สะกดรอยตามอย่าให้ห่าง ปึ๊บปึ๊บดิฟมาหนึ่งที จัดไปครับลองตามไป แต่ว่าอย่าให้มันห่างอ่ะ ก็ต้องเอาให้มันใกล้ๆพอนะ ไปรู้ละ ตามไปเลยครับ รถมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย hotel ครับแถวนี้มีโรงแรมด้วย เอา <laughs> ลูก้ามึงขับชน แท็กซี่เหรอ โอ้ตายแล้วลูก้าริเวอร์ไซด์นะครับ เข้าไปทางนู้นเหรอ แสดงว่าน่าจะแถว ป่าหรือเปล่าก็เดาไปก่อนนะ ตามไปครับตอนนี้ตามไปก่อน เข้าทางหลวงแล้วครับ ต้องอย่าให้ใกล้เกินไปนะเดี๋ยวลูก้าจำหน้าได้แล้วคือ ดันเอารถเปิดประทุนมาด้วยไง <laughs> เราดันเอารถเปิดประทุนมาด้วย
Where you going, Luca?
ครับ จะไปไหนเนี่ยลูก้าริเวอร์ไซด์เหรอ
Riverside.
เฮ้ยไปไหนอ๋อดูใน map เอาครับ ตามไปเลย
Brewski's junkyard, maybe.
นี่มัน ที่บด
Nah, Mike doesn't get involved in shit like this.
ขยะของไม้นี่แต่ไม้ไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะ ไม้ไม่น่าเข้าร่วมครับ มาไกลเลยเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยไม่เคยมาเลยอะ อุ้ยใกล้ไปปะวะโอเค โอเคมันขับให้เองครับ cutscene
Clementi's slaughterhouse, of course.
อ๋อ
Looks like Eddie was right.
โรงเชือดสัตว์เคเมนเต้ ดูเหมือนเอ็ดดี้จะเดาถูกนะ
Okay, I gotta get in there without being seen.
โอเค เราต้องเข้าไปข้างในครับ ต้องเข้าไปข้างใน ทางนี้นะน่าจะทางนี้แหละ มีทางเดียวครับ อุ้ยโอ้โห
The sewer.
ฮะ
Maybe that's the way in.
ท่อระบายน้ำเหรอบางทีอาจใช้ทางนี้เข้าไปได้จัดไปท่อระบายน้ำเนี่ยแหละ
Looks like I can pry this off.
เอ้ยน่าจะงัดได้อยู่นะ งัดไปเลยวีโต้งัด โอ้โหแล้วแต่งตัวอย่างหล่อมาเดินในท่อระบายน้ำ อ้าว
Jesus Christ, that reeks.
ไอ้บ้าเอ้ยเหม็นชิบหาย <laughs> เหม็นอยู่แล้ววีโต้ที่นี่มันท่อระบายน้ำ แต่ถ้าเข้ามาที่นี่จะรู้สึกว่าเรารู้สึกแบบห่อเหี่ยวนะครับนั่นมันท้อ <laughs> โอเคเราเดินต่อครับ ตรงนี้ ที่ไหนบ้าเอ้ย
Shit, that dog could be a problem.
ไอหมาอย่ามายุ่งนะเว้ย เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ หุบปากนะไอหมา ทำมาดีเหมือนกันนะเนี่ยฉาก เข้าไปน้ำ อุ้ย โอ้โห
Fuck.
โอ้ไม่โอ้โหอี
Ah.
บ้าเอ้ย
Oh, if Luca just stopped by to pick up some steaks, I'm gonna kill somebody.
ถ้าลูก้ามันแค่มาเอา สเต็กแล้วก็ กูจะฆ่ามัน โอ้ my god เละเละเลยโอ้โห my god คือถ้าผมเป็นวีโต้เนี่ยตอนนี้คือคงแบบ อยากจะไปอาบน้ำมากๆแม่งคงเหม็นแบบเหม็นหึ่งอ่ะ ดูดิตัว <laughs> โดนน้ำโสโครกสาดใส่อ่ะดูดิโอ้โหแม่งเอ้ยไปกันต่อเลยครับปีนขึ้นไป โอเคเราขึ้นมาแล้ว โหมีเพื่อนต้อนรับนะครับมีสายต้อนรับ อย่างดีเยี่ยม มาเรียกด้วยชุดนี้คือแบบมอมแมมมาก เหมือนไปตกถังขี้มา <laughs> เฮ้ยแอบ take cover ครับ ไอหมานี่เดี๋ยวก็ยิงทิ้งเลยนี่
Jesus, would you shut up?
บ้าเอ้ย หุบปากได้ไหมเนี่ย
What, is somebody there?
ไหนมีคนอยู่งั้นเหรอ ไม่มีหรอก
There's nobody there, see?
ไหนไม่เห็นจะมี เลยเห็นไหม
So shut up before we turn you into meatloaf.
หุบปากก่อนที่จะเอาไปทำลูกชิ้นนะ
Lousy mutt. Shit, there they are.
นั่นไงอยู่นั่น
Now I got you, you skinny little prick.
จับได้คาหนังคาเขาเลยนะ นี่ครับคนของเรานะ3 คนนี่ไงที่ถูกจับมา ตรงตามที่ต้องการเป๊ะ เราต้องเข้าทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยหมามันไปแล้ว เราต้องได้เวลาไปแล้วครับ
Okay,
โอเค
time to move.
ได้เวลาไปแล้ว spacebar โดดไปโดดข้ามสิ่งกีดขวาง แล้วห้องไหนต่อวะ อ๋อตรงนี้ปะขึ้นไป โอเคนี่มีข้างบนให้ขึ้นครับ นี่ไง โอเค ลงมาเลยวิโต้ น่าจะเป็นเขาบอกว่าลงฆ่าสัตว์ใช่ไหมไอ้นี่หลับอ่ะเราฆ่าได้ปะ ฆ่าไม่ได้นะ เอาเป็นนี่แล้วกัน191ไม่มี ไปต่อ โอ้คนเยอะว่ะ ต้องย่องไป เซตกายโอเคหาทางช่วยพวกเขานะครับแล้วก็
Fuck.
โอ้โหเข้าไปอยู่นู้นเลยอะ
Hey, don't spend all day out here, huh?
เฮ้ย
I don't want to do this by myself. Just having one fucking smoke.
เหมือนมีคนเห็น
Relax.
ไปสูบบุหรี่แป๊บเดียวเองแหมคิดมากนะ ต้องเข้าไปทางนี้ปะ เข้าไปทางนี้ครับ โอ้น่าจะโดนทรมานอยู่อะ ไอ้นั่น ไอ้นั่นออกไปแล้วครับ โอ้โหโดนทรมาน
Mickey the Lobster? What's his name?
ไปทางไหนได้อีกอะ เฮ้ยทางนั้น
Yeah.
เฮ้ย
Hey, what was that screaming? Nothing. Makes sense. One of them pigs must have...
เข้าไปทาง นี้ได้ปะ โอเค
Okay. So, you still thinking about quitting? Yeah.
เข้ามาทางนี้เลยครับแอบไป ลงเชือดหมูอะ
And what are you gonna do then?
กด E โอเค
Was thinking of maybe,
ข้ามไปอีกฟากนะครับ
becoming a voice actor.
ค่อยๆไปวีโต้โอ้โห
You kidding me?
สมจริงอยู่ เนี่ย
Who the hell would hire you?
ต้องเข้าไปเรื่อยครับต้องกระดึ๊บไปเรื่อยๆ โรงฆ่าสัตว์อะ ตรงนี้โซ่ล็อกว่า ไปไงอะ ตรงนี้คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นเหรอ ใครเห็นอะ ไม่เห็นหรอกไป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 จำผิดแล้วจำผิด โอเค
Hey, you two. Shift's over.
เฮ้ยนาย สองคน
What do you mean, shift's over?
พอแล้วกลับบ้านไปได้แล้ว
Got shit in your ears? I said you're done for today.
ก็ให้ กลับบ้านไง
But I ain't done pounding the beefsteak. Don't make me say it again. Shift's over.
อย่าให้ต้องพูดอีกรอบ
Get the hell out of here.
All right, fine by me.
ออกไปได้ แล้ว โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวออกไป
Straight. Let's go.
โอเคดีมากรีบๆออกไปได้แล้ว ก็คงจะไล่ตอนคนนะ เพราะไม่อยากให้คนมารู้นะครับ วงการมาเฟีย มืดมนเหลือเกิน <laughs> โอเคเราไปต่อกันดีกว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเคน่าจะตรงนี้ปะ ตรงนี้เปิดได้ครับ
Be right there.
โอเคเดี๋ยวไป เราต้องเข้าประตูนั้นน่ะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะไอ้นั่นอย่าเพิ่งมองมานะ ไอ้นั่นอย่าเพิ่งมองมานะเราเข้าเลยตรงนี้แหละ เรียบร้อย ครับ
Think I don't know about the dope.
คิดว่ากู ไม่รู้เกี่ยวกับยาเสพติดหรือไงฮะ
I know where you got the Falcone thinks he's got a good record,
ฟาลคอนมันคิดว่ามันหาเงินได้เยอะสินะ
but he ain't gonna get away with it.
แต่มัน หนีกูไม่รอดหรอก
Come on. How'd you get into the state?
เอาสิ
I don't know anything.
บอกมาสิว่ามึงเข้าเมืองนี้มาได้ไง กูไม่รู้กูเป็นแค่
I'm just an accountant. Don't fuck with me, you egghead bastard.
สมุหาบัญชีไม่ต้องมาโกหกไอ้หัว ไข่
Want to end up just like your buddy here? Come on,
มันจบแล้วเหมือนเพื่อนมึงไง
take a good look. Think you're tougher than him?
ฮะมึงคิดว่ามึง เจ๋งนักหรือไง
After we're done with this, we're gonna grind you up in one of these machines here.
โอเคก่อนที่กูจะเอามึงไปบดในเครื่องบด
<laughs> It's just a question of whether I'm gonna be nice enough to fucking kill you first.
แค่ตอบคำถามมาเข้าใจไหม ว่าจะฆ่ามึงก่อนหรือจะทรมานดี
<laughs> Hey, what's that fucking stench?
<laughs> เฮ้ย นี่มันกลิ่นอะไรวะเนี่ยฮะ
Oh!
โอ้
Hey,
เฮ้ย นั่นใครอะ
somebody's over there. Hey, who the fuck are you supposed to be?
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
Jesus Christ, what is Captain Shitbag here to save the day?
บ้าเอ้ย กัปตัน
Shut the fuck up.
ไส้เน่ามา กู้โลกงั้นเหรอหุบปากเอลู ก้า
I know you.
เฮ้ยเดี๋ยวกูรู้จักมึง นะ
You're the chump who was hanging around with that moron, Barbaro.
มึงมันไอ้กระจอกเพื่อนคู่ซี้กับโจบาบา โล่นี่วะ
I thought you were still rotting in the can.
มึงคิดว่าตาย ใน
What the fuck you think you're doing here?
กรงไปแล้วนะ เนี่ย มึงคิดว่ามึงทำอะไรที่นี่วะ
Falcone sent me.
ฟาลคอนส่งฉันมา
He isn't too fond of skinny little cocksuckers trying to turn his guys into mincemeat.
เขาไม่ค่อยชอบ ขี้หน้าไอ้ คนที่จะกระทืบลูกน้องเขา ให้เป็น เศษชิ้น
So, you joined up with Falcone, huh?
ไปเข้ากับฟาลคอน งั้นเหรอ
Well, I'll tell you what. If you knew what was really going on, you'd realize that you was better off in jail.
ถ้ามึง เข้าใจสถานการณ์ ดีแล้วก็มึงจะรู้ เลยว่าอยู่ในคุกเนี่ยมันดี กว่าไหนๆ
But that don't matter now anyway.
แต่ว่ามันไม่ทันแล้วแหละโอ้โหมันตลบหลังว่ะวิโต้ สู้เขาเอือต่อย เอ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้ครับแรงมันเยอะกว่าต่อยไว้ แต่เทคนิคเรามีว่ะ คว้างแม่งเลย มา มา
Come on, Sammy, not so gentle.
จัดมา ฮึบ เราบอกแล้วเทคนิคเรามีฮึบ เทคนิคเรามี อึบอึบแยบไปก่อนแยบไปก่อน แยบไปก่อน
Come on, break his fucking neck, Sammy.
ฮึบ โอ้มันก็หลบได้เว้ย เราช้าไปวะ โอเค อึบอึบแยบไปก่อน ฮึบ โอ้โหโดนเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวเราต้องหลบไปตั้งการ์ดก่อนครับต้องหลบมานี่มานี่อย่าไปสู้ในริม มา
Oh, that had to hurt.
อุ้ย อุ้ยโดนว่ะโดน มา ฮะฮึบ
Come on, break his fucking neck, Sammy.
อึบอึบอึบมาเจ็บแล้วใช่ไหมมานี่ ซ้ายขวาแล้วก็ ศอกเข่าไปนี่ โอ้โหสู้แรงไม่ได้ครับแต่เทคนิคเราสู้ได้อยู่นะแต่ว่าสู้แรงไม่ได้แรงมันเยอะมาก โอ้โดนยันอีก โอ้โหไม่ใช้มีดอีโต้โคตรอีโต้ เอ้ย ไหนปืนวีโต้จับปืนยิงแม่งเลย เรียบร้อย สลบไปเลย
Boys, take care of
เด็กๆไปเก็บมัน
Me down, will ya?
มาอยู่ไหน
You scared, asshole?
กลัวหรือไงกลัวอะไรเล่า headshot ไปดิ
You fuck with the wrong guys, assholes.
โอเค ยุ่งผิดคนแล้วเว้ย มี molotov ด้วยครับอาวุธนี่ครบมือ
Get me down, will ya?
มาก เอาผมลงไป หน่อย
Thanks, Vito. We owe you one.
ขอบใจมากนะวีโต้
Eddie send you?
เอ็ดดี้ส่งมางั้นเหรอ
Yeah, he noticed he was a couple of guys shy at roll call.
ใช่ เขาอยู่ห่างอย่างห่วงก็เลยส่งผมมาแทน
Poor Frankie.
แฟรงกี้
I'm gonna kill that son of a bitch.
กูจะฆ่ามันให้มึงเอง โอเคครับเราต้องออกไปตรงนู้นใช่ไหม
Beans, stay here and don't come out until we come get you.
บิน รอ อยู่นี่นะ ไม่ต้องออกมาจนกว่าพวกกูจะมารับ
Don't forget about me.
โอเคเข้าใจแล้วแค่อย่าทิ้งกูแค่นั้นแหละ มันอยู่นั่น อยู่ไหน นั่นไงโอ้โหเข้ามาจริงด้วย
Fuck you! You missed me.
โอ้โหมึงบังอ่ะ
Hey, Vito, let's go.
โอ เค
Not bad, kid. Not bad.
ไม่เลวเลยนี่พวกไม่เลว
Bring it on, asshole.
ออกมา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  ออกมาจ้าออกมา
All right, Vito, let's get that little fuck.
เอาละวี โต้ ไปหาไอ้นั่นกัน โอเคเราได้ทอมมี่มาด้วยเหรอ
Little cocksucker's gonna piss his pants.
ระหว่างนี้เราก็ไล่เก็บปืนไปครับ <laughs> เก็บให้เกลี้ยง
Yeah, they are.
นี่ไง เจอแล้ว
Guess who's next?
มึงเป็นรายต่อไป มึงผิดไปแล้วล่ะว่ากำลังเสริมของกูกำลังจะมาเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โห เรามีอยู่ครับนี่ทอมมี่ไงมีทอมมี่อยู่ มาเลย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 จ้ามาเลยจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้าขอให้มา
What you got?
วีโต้จัดหน่อย
Hey, you're as good as they say.
โหมันอยู่ไหนวะเนี่ย
Hey, asshole, I'm coming for you.
อ๋ออยู่นู่น โหมีมาอีกเหรอ มาเยอะเนี่ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อโอ เค
Come on, asshole, bring it on.
ยิงเข่าไป
Vito, let's go, come on.
โอเคตายยิงเข่าตาย
You see, kid? That's how you do it. Go, Vito, move.
โอเคเก็บเรียบร้อย เยอะเนี่ยเยอะเนี่ยเยอะโอเค เคลียร์ยัง
One more to go.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตัวหนึ่ง นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
Nice job.
เยี่ยมมากวิโต้
Now let's go get that little cocksucker.
ได้เวลาเข้าไป เอาตัวไอ้สารเลวมา
Before he makes any more
แล้ว
Come on.
fucking phone calls.
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
Let me in.
โอเค มึงทำไม่ได้หรอก เอาตัวกูไปสิ <laughs> ทุบเอาอีโต้ทุบเดี๋ยวนะ โอ้มันจะพังให้ไหมเนี่ยโยน <laughs> เอาไง
Shit.
เฮ้ย
I ain't gonna be able to open it like this.
ให้ตายยังไง ก็เปิดไม่ได้
Yeah, we need something heavy, like a battering
ใช่เราต้องหาอะไร ใหญ่ๆมากระแทกมัน
I know. We'll use that cart.
กูรู้แล้ว ใช้เคนนั่นไง เครียดครับเครียดบ้าเอ้ย
ram. Son of a
มันมาได้ยังไงวะเนี่ย หัวร้อนนะหัวร้อน
Thinks he's so fucking smart.
คิดว่าฉลาดแล้วหรือไง
Think you're so fucking smart, huh?
ฮะคิดว่าฉลาดแล้วหรือไงฮะเอาสิเอาเลยเข้ามาเลย ชี้ไอ้บ้าแล้วมึงมานี่ได้ยังไงวะเนี่ย เอาละครับเงียบๆรู้สึกแปลกๆแล้วเงียบๆเงี้ย ว้าบาย
Come here, you fuck.
เรียบร้อย มานี่เลยไอ้สารเลว
Now,
ปล่อยกูปล่อยกูอย่าทำกู
just like
จะสั่งสอนให้รู้เองไอ้บ้าเอ้ยนี่ ตรงนั้นก็ตะลุมบอลไหมครับ โอ้โห เอ้
I'm gonna have a little fun with Luca before I grind him up.
ยเรียบร้อย ขอสนุกสนานนิดหน่อยนะ
Want to join me?
อยากจะมาช่วยไหม
Thanks for the invitation.
ขอบใจสำหรับคำเชิญ นะ
I think I'll pass on.
แต่ว่าคิดว่าต้องไปแล้วแหละ
No, just hate the sight of Luca.
กลัวเลือดเหรอ เปล่าแค่ไม่อยากเห็น หน้าไอ้ลูก้าน่ะ <laughs> แม่พลาดโอกาสดีๆไปได้
I hear you, but you're missing out. I think I'm gonna try out that cattle prod you were yapping about.
ยังไงเนี่ยฮะ จะเอามันไปลงเครื่องบดซะหน่อย
Yeah, Eddie wanted me to take care of it personally.
อ๋อโอเค แต่เอ็ดดี้ให้ผมเก็บมันด้วยมือตัว
Don't worry about that.
เอง ไม่ต้อง กลัวเรื่องนั้นหรอก
It'll just take a little longer this way.
แค่ทำให้มันตาย ช้าลงนิดหน่อยเอง
This fuck don't deserve a quick death.
ยังไงไอ้นี่มัน สมควรตายอยู่แล้วโอเคไม่เถียง
Can't argue with that.
แล้วกัน
Okay, I'm gonna go.
งั้น
I stink like an outhouse.
ผม ไปก่อนนะ
I gotta get cleaned up.
เหม็นเป็นบ้าขอไปล้าง
And tell Eddie he don't gotta worry about Luca.
ตัวก่อน บอกเอ็ดดี้เลยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องลูก้า
Yo, Beans,
เฮ้ยบีนเปิดประตูสิจบแล้วเว้ย
open the door. It's all over.
You.
คุณ
You're still alive?
ยังไม่ตายเหรอ
Yeah.
เออดิ
What'd you expect?
อยากจะให้ตายหรือไง
Look, before we go home, you want to give me a hand with Sleeping Beauty here?
นี่ก่อนที่เราจะกลับบ้านกัน มาช่วยกันกระทืบไอ้นี่หน่อยไหมคุณ
You know,
รู้ไหม
that's not such a bad idea.
เป็นไอเดียที่ไม่เลวนะ <laughs> สุดท้ายลูก้าก็จบชีวิตลงตรงนี้แล้วครับ โอเค เราก็ได้เวลากลับบ้านนะแต่ก่อนกลับบ้านเราก็ต้องไล่เก็บกระสุนครับ <laughs> ความเพลินมันอยู่ตรงนี้แหละไล่เก็บกระสุนไปโอ้ได้ปืนใหม่ครับคุณผู้ชม นี่ไงทอมมี่โอเคอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยครับ <laughs> คงต้องเอารถไอ้ลูก้าเนี่ยแหละดูสวยสุดละ นี่เปิดไปเลยไม่ต้องล็อกไม่มีล็อกครับ <laughs> ถอยจ้า เดี๋ยวเราต้องไปเจอ เอ็ดดี้นะครับที่ร้าน โอเคไป เอาแล้วรถเราหายไปไหนวะนะ จนปล้นไปแล้วปะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับเราไปก่อนอย่างแรกที่เราต้องมาก็คือเปลี่ยนเสื้อนะครับโอ้โหดูเสื้อเน่าไปหมดแล้วมันตก <laughs> มันตกปอกขี้มา โอเค
Hello, sir. Oh my God, that
โอ้ my god
stench.
<laughs> ชอบหน้าพี่แกเขาว่ะมาเนี่ยเอานี่
Get
เอาไหม
out of here.
เอานี่ไหม
Oh God.
โอเคปล้นเลยเรียบร้อยอุ้ยใครยิงยิงเหรอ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 ครับ
Let me go.
โอเคเราใส่สูทดำแล้วกันนี่ สูทดำนะครับที่วิโต้ชอบใส่ สูทตัวนี้แล้วกันโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับไม่มีอะไรครับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเฉย คุณผู้หญิง โอ้ no oh my god หน้าพี่แกเขาอย่างโลกเลย โอเคตัวนี้แหละสุดหล่อครับไปกันเถอะ ได้เวลาไปหาเอ็ดดี้ที่ร้านแล้วครับ โอเค ไปกันเลยจ้า แต่ภารกิจนี้น่าจะใหญ่จริงๆครับเพราะว่า คนที่ลงมาสั่งเราก็คือคาโลฟาลคอนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ แสดงว่าน่าจะต้องมี ส่วนเกี่ยวอะไรแหละ เพราะว่าคนที่เราไปช่วยมาคือสมุหบัญชีใช่ปะของฟาลคอนนะครับ ก็ไม่แปลก ที่ฟาลคอนจะลงมาสั่งเองเลย โอเค นี่ก็เป็นชีวิตของวีโต้ครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะ เราดูว่าเขาจะเจออะไรอีกบ้างนะวีโต้เนี่ย ซวยมาเยอะละ เป็นทหารเอ่ยโดนจำเข้าคุกเอ่ยนะไป ตอนกลางคืนครับมีคนมาเล่นเปียโนให้ด้วย คลาสสิกมาก
Hey, Vito, you made it.
ไงวี โต้ นายทำสำเร็จไงเอ็ด
Hey, Eddie.
ดี้
Oh, nice threads.
เฮ้ยเสื้อสวยนี่ขอบใจไปปล้นมาเมื่อกี้
Thanks. So, what's the plan, fellas?
<laughs> แผนคืนนี้ว่าไง
What's with the suits?
Vito,
ทำไมใส่สูทไว้เนี่ยมึงอะ
Mr. Falcone is gonna bring us into the family tonight.
วีโต้ คุณฟาลคอนจะรับเราเข้า แก๊ง
You and me.
มึงกับ กู
We're gonna be made.
เราจะเลื่อนขั้นแล้วเว้ยจริงเหรอคืนนี้นะ
Oh, shit. Tonight? Yeah. Really?
จริงเหรอ
Why didn't you tell me before?
แล้วทำไมมึงไม่บอกกูก่อนโอ้โหแล้วกูจะทำไงดีเนี่
What do we gotta do?
ย
You'll find out.
ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ตอน
But first, there's somebody who'd like to have a little word with you.
แรกเนี่ยมีคนที่อยาก จะคุยกับเองนะเว้ย
Leo, good to see you. What are you doing here?
คุณลีโอ ยินดีที่ได้เจอครับ
Hey, kiddo.
<laughs> ไงไอ้หนู
Want to talk to you
มีเรื่อง จะคุยด้วยเกี่ยวกับในคืนเนี่ยนะ
about what's going to happen today. Come here, have a seat.
มาสินั่งกันก่อนโอเคครับผมได้ครับ
All right. <clears throat> Sure. And hey,
แล้วก็
thanks again for doing your
ขอบคุณมากนะครับที่
whatever you did to get me out of the can early.
ช่วยให้ผมออกจากคุกได้ก่อนกำหนด
You know, I made good on my second promise to you.
ก็ตอนนี้ถึงเวลาที่ จะทำตาม
Second promise?
Yeah.
คำสัญญาครั้งที่ 2 แล้วไงฮะครั้งที่2
I told you the next time
ใช่
we opened the books, we'd recommend you, didn't I?
ก็ครั้งที่ 2ที่บอกไว้ก็คือจะ แนะนำ เองเข้าแก๊งไง
Now it's done.
ฮะ
You had something to do with this?
นี่คุณเลโอ เป็นคนทำเหรอครับ
But you worked for Frank Vinci.
Yeah.
ไหนบอกว่าทำงานให้แฟรงค์วินชี่ไง
I would have liked to have had you in our family, but I figured Joe there's your best friend.
จริงๆก็อยากให้ทำงาน กับแฟรงค์วินชี่ นะแต่ว่า ข้าคิดว่าเองกับ โจเนี่ย เพื่อนซีกันโตมาด้วย
You guys grew up together,
กัน
just like me and Frank.
ข้าก็เลยคุยกับ แฟรงค์
Since Joe was working for Carlo the whole time you were inside,
แล้วโจทำงานให้โลในตอนที่เองอยู่ในคุก
I recommended they take you in too
ข้าก็เลยแนะนำให้
when he got made.
แล้วเขาก็ รับด้วยขอบคุณมากครับ
Thanks, Leo.
ลีโอ
I don't know what to say.
ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริง
You don't gotta say nothing.
ไม่ต้องพูดอะไรหรอก
Not to me or anybody else.
แล้วก็ไม่ต้องบอกใครด้วยเรื่องนี้
That's kind of the way this whole thing works, Vito.
ระบบการทำงานภายในเป็นอย่างนี้แหละ
Now, come on. We don't want to keep 'em waiting.
<laughs> เอาละไปได้แล้ว มีทุกคนรออยู่นะ
All right. I'll see you fellas upstairs.
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันข้างบน นะ
What was that all about?
คุยเรื่องอะไรเหรออ๋อไม่มี
Nah, nothing. Just, you know, talking about old times.
อะไรหรอกคุยเรื่องเก่าๆอะ
Like that time when old Leo dropped the soap.
อ๋อตอนที่เลโอทำสบู่ตก ป่ะ
Fuck you.
All right, all right, all right.
พ่อมึงอะ <laughs> เอาละเอาละไปได้แล้วไป
That's enough. Let's go.
ได้แล้ว
He's like two school kids, I swear to God.
นาย สองคนนี่เหมือนเด็กหัวเกรียนในโรงเรียนจริงเลย <laughs> หยอกล้อนะตามภาษาเพื่อนเก่านะ
All right, wait here.
เอาละรอนี่นะ
Now listen to me, fellas.
ฟังนะพวก
It's one at a time.
เข้าไปทีละคน
Once you're inside,
แล้วพอเข้าไปข้างใน แล้ว
just do as you're told, okay?
ทำตามที่บอกนะเข้าใจไหม
Joe,
โจ
come on in.
มึงมาก่อนเลย
Hey.
เฮ้ย
Good luck.
โชคดี เหมือนเข้าห้องเชือด วีโต้ก็ยืนรอไปครับ <laughs> รอเข้าห้องเชือด เอ้ยนอนก็แล้ว แอบฟังก็แล้ว <laughs> อยากรู้มาก ข้างในเขาทำอะไรกัน ยืดเส้นยืดสายครับ
All right, your turn, Vito.
เอาละ ตาเธอแล้ววีโต้
Gentlemen,
สุภาพบุรุษ
this is Vito Scaletta.
นี่คือคุณวีโต้สกาเลต้า
Vito,
วีโต้
know that this family of ours
รู้ใช่ไหมว่าครอบครัวของเรา เป็นความลับ
is a secret. You are entering the society of the chosen.
นายกำลังเดินเข้ามาในสถานที่ที่ถูก
A society which does not exist to the rest of the world.
เลือก สังคมนี้จะไร้ ซึ่งตัวตน
Our family means more to you from now on than your own family,
มีค่ามากกว่าครอบครัวที่แท้จริง
or God,
ของนายอีก
or your country.
ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้า หรือ
If I ask you to kill your own brother,
ประเทศนี้ถ้าบอกให้ฆ่าพี่น้องนายต้องทำ
show me
เอาละโชว์ให้ดู หน่อยสิ
which finger would pull the trigger.
นิ้วก้อยที่ใช้เหนี่ยวไก เจาะเลือดเลยครับ โอ้ทำสัญญาเลย ในเวลาพิธีการจริงๆจังๆของมาเฟียสักทีนะหลังจากที่ระหกระเหินอยู่นานนะ วีโต้
Repeat after me, Vito.
พูดตามฉันนะวีโต้
If I were to betray the secret of our way of life,
ถ้าข้า ทรยศ ต่อครอบครัวของ ข้า
If I were to betray the secret of our way of life,
ถ้าข้าทรยศต่อครอบครัวของข้า
may my soul
ขอให้ดวงวิญญาณของข้า
burn in hell,
เผาไหม้เหมือน
just like this saint.
กับพระแม่
may my soul burn in hell,
ผู้นี้ ขอให้วิญญาณของ ข้าถูกเผาไหม้เหมือนพระแม่ผู้
just like this saint.
นี้
Amico Nostra.
มีโคซาต้าอะไรสัก
Gentlemen,
อย่าง
I give you our new friend,
สุภาพบุรุษ
Vito Scaletta.
ขอให้รู้จักเพื่อนใหม่ของเราวีโต้สกาเลต้าเรียบร้อยครับ ได้รับเข้าแก๊งได้รับเข้ากิล
I am very pleased to have these two talented and honest men join us.
<laughs> ผมรู้สึกเป็นเกียรติ มากจริง ที่ผู้มีความสามารถและผู้มีจงรักภักดีเข้าในแก๊ง
And I'm happy
เราถึง 2 คน
this has happened in the presence of our esteemed guests,
และผมยินดี ที่
especially Don
แขกผู้มีเกียรติวันนี้เป็นผู้ที่มีเกียรติจริงๆ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเสี่ยงตาย ไม่ว่าจะเข้าคุกมาแล้ว
The only guys who
ก็อย่างที่เห็นผมเติบโตมาในสังคมแบบนี้ในสังคมที่คนเก่งเท่านั้นที่อยู่รอด คุณจะได้รับค่าจ้างจากเอ็ดดี้นะ
Whatever you do, gentlemen,
อีกอย่างละ
stay away from the dope.
อีกอย่างสุภาพบุรุษอย่ายุ่งกับยาเสพติด
That's our policy.
นี่เป็นนโยบายของเรา
Money.
มันเป็นเงินที่สกปรก หลายปีต่อมาที่ผมทำงานให้กับงานสกปรกในที่สุดก็ได้เป็นผู้เป็นคนสักที
Somebody.
โอ้ achievement unlock ด้วยครับ ซื้อรถเลย จริงๆรถเราก็มีอยู่แล้วนะ ก็ต้องถ้าแปลผิดแปลตกตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยมันเร็วมากเลย โอเค นี่ครับชีวิตก็เป็นมาเฟียเต็มตัวแล้ว ซื้อรถใหม่โอ้โหไล่กระทืบชาวแก๊งครับ หลีหญิงอ๋อไม่ใช่มาขโมย กุญแจนะครับ โอ้ยซื้อบ้านด้วยเหรอสุดยอดโอ้โหซื้อบ้านครับเรียบร้อย ริมแม่น้ำโอ้โหชีวิตอย่างดี วัดไซส์ขนาดชุดครับ เป็นมาเฟียเต็มตัวเปี้ยง โอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับสำหรับ part นี้ทะเลยูจ้า